สวัสดีกันด้วยนะครับท่านผู้ชม วันนี้พบกับผม Yamachiro FurryDog ในกับเกม ไมน์คราฟต์ หนึ่งจุดสิบแปดจุดสอง กันอีกแล้วนะครับ part ที่ ห้า กันแล้ว เย่ part ที่ ห้า ซึ่งวันนี้เสียงอาจจะไม่เหมือน part ที่สี่เนาะ เพราะว่า part ที่สี่เนี่ยช่วงนั้นเป็นช่วงที่อากาศเมืองเหนือค่อนข้างหนาวเนาะ แล้วจู่ๆก็เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ว่าช่วงนี้จู่ๆอากาศก็ค่อยๆอุ่นอุ่นขึ้น โดยอย่างมีนัยสำคัญเนาะ จู่ๆก็เย็น เดี๋ยวจู่ๆก็อุ่น โอ้โห บรรยากาศค่อนข้างชวนป่วยมากนะครับ สำหรับวันนี้เนาะเราก็จะมาทำอะไรเรื่อยเปื่อยแล้วกันเนาะวันนี้ เพราะว่าหนึ่งวันนั้นเราลงไปที่เมืองแล้วเนาะ ก็ค่อนข้างที่จะได้เพชรมาหลายเม็ดอยู่พอสมควรเนาะ ได้มาสี่เม็ด แล้วก็ของต่างๆในในแร่ข้างล่างเนี่ย เราก็ค่อนข้างได้ได้เยอะเนาะ แต่ว่าเราก็จะไม่รู้เอาไปทำอะไรดีเนาะ อาจจะมาทำอะไรเรื่อยเปื่อย แล้วก็สร้างบ้าน เออ อาจจะสร้างบ้านเล็กๆเนาะ เป็นกระต๊อบเล็กๆ จะได้เอาไว้ทำอย่างอื่นเนาะ ว่าของจะได้เก็บถูกที่ถูกทางด้วย ถ้ามาตั้งกลางเด่นๆอย่างนี้ ถ้าสมมติน้องเขียวๆมาเซฮายฮัลโหลสวัสดีก็อาจจะเป็นอันตรายกับตัวเราได้เนาะ ซึ่งยามะเนี่ยจะค่อนข้างอยู่ห่างกับ เอ็น พี ซี เนาะ สักเกือบสิบกว่าบล็อกได้อยู่นะ ก็จะทำให้ค่อนข้างสะดวกเนาะ เวลาไปกลับบ้าน เอ็น พี ซี อย่างเงี้ยเนาะ เราแล้วเราจะทำฟาร์มหรืออะไรเงี้ย มันก็จะง่ายเนาะ เวลาเอาไปขาย เอ็น พี ซี เงี้ย แลกเป็น emerald เสร็จปุ๊บก็เอา emerald ไปซื้อของต่อเนาะ มันจะได้เรื่อยๆ ใกล้ๆด้วย อยู่ใกล้บ้าน เอ็น พี ซี ก็ค่อนข้างโอเคหน่อย ซึ่งวันนี้เราก็จะค่อนข้างมาแนวสไตล์เรื่อยๆเนาะ เมื่อวานนี้เราไปบุ๋นลงเหมืองกันพอสมควรเลยนะ ไปเจอมอนเจออะไรต่างๆ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเนาะ สำหรับวันนี้เราก็ชิลๆแล้วกันเนาะ ถือว่าเป็นการพักสายตาจากการต้องไปนั่งจ้องลงในเหมืองเนาะ ต้องใช้ตาเขม็นมองดูว่า เอ้ย มันมีอะไรอยู่ข้างหน้าไหมเนาะ มืดกับมืดนะ วันนี้เราก็เลยจะมาเน้นเนาะ ชิลๆ สบายๆกันเลยเนาะ วันนี้เอาชิลๆ สบายๆก่อน ถือว่าเป็นการพักผ่อนสายตาเนาะ จากการล้าจากการดูคลิปก่อนๆเนาะ ซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยติดตามยามะค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ เยอะมาก สามสิบกว่าคนนี่สำหรับยามะนี่ถือว่าเยอะแล้วนะ ตอนนี้คือคนเราติดตามมา สามสิบ คนแล้ว อืม ซึ่ง น่าภูมิใจมากครับ สามสิบ คนสำหรับยามะนี่ถือว่า โอ้ ใช้ได้เนาะ แต่ท่านผู้ชม ถ้าที่ยามะลองสังเกตเกตดูแล้วเนาะ สังเกตเกตเลยนะ สังเกตดูแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่เนาะ ร้อยละเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เป็นผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่เนาะ ซึ่งอาจจะไม่คุ้นชินเนาะ กับผู้ที่มา caster ใหม่ๆเนาะ แล้วก็มาทำอะไรเงี้ยใหม่ๆ ก็เลยแบบอาจจะยังไม่ติดตาม อาจจะยังไม่ค่อยถูกใจเนาะ แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมอยากเห็นการพัฒนาการของช่อง Yamachiro FurryDog นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดถูกใจ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับนัก caster รุ่นใหม่ๆอย่างยามะเนาะ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอในวันต่อๆไปเนาะ ยามะเนี่ยค่อนข้างที่จะอยากทำคลิปวิดีโอทุกวันเลยนะ ใจจริงๆนี่คืออยากวันนี้อัด พรุ่งนี้ตัดลงคลิปตอนห้าโมงเย็นทุกวันนี้ ยามะก็อยากทำนะ แต่ว่าทำทุกวันปุ๊บ ก็เดี๋ยวคอนเทนต์ก็จะนึกไม่ออกว่าจะทำอะไรต่อดีอะไรเงี้ย ก็เลยแบบเก้อๆกังๆ กิ้งๆกังๆไปก่อนเนาะ แบบทำอะไรเท่าที่ทำไปก่อนทีละเล็กทีละน้อยเนาะ ซึ่งท่านผู้ชมรู้เปล่าว่า ยามะเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบอยากให้เน้นความแบบเรียบง่ายเนาะไปเรื่อยๆ ไม่ไม่รีบร้อน เพราะว่าหนึ่งคือฝึกยามะด้วย สองคือหัดให้ยามะรู้สึกไม่เขินอายเนาะ ไม่เขินอาย เพราะยามะเนี่ยยังมีความรู้สึกแบบเขินๆอายๆอยู่ ยังกินกินกินเกงกลัวๆอยู่เนาะ ซึ่งแบบยังไม่แบบไหลรื่นเหมือนยูทูบเบอร์ท่านอื่นๆเนาะ ที่แบบมีการแบบแสดงเป็นซีรีส์ ไมน์คราฟต์ หรืออะไรต่างๆเนาะ ก็อาจจะยังไม่เทียบเท่าพวกเขา แต่ยามะกำลังพยายามเพื่อให้ไม่จำเป็นต้องเท่าเขา แต่ขอแค่ได้เศษเสี้ยวส่วนหนึ่งของเขาก็พอ ไม่เยอะ ขอแค่เศษเสี้ยวส่วนหนึ่งก็พอแล้ว ยามะไม่ไม่หวังมากเนาะ ขอแค่เป็นเศษเสี้ยวส่วนหนึ่งก็พอ ดังนั้นเนี่ย ถ้าท่านผู้ชมอยากเป็นส่วนหนึ่งในเศษเสี้ยวของยามะ ก็อย่าลืมมากดไลค์ กดถูกใจ กดติดตาม และ Subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้หยับ ให้หยับ <laughs> ให้กับยามะด้วยนะ ถึงจะมือใหม่แต่ก็เล่น ไมน์คราฟต์ มาค่อนข้างนานแล้วนะ ยามะเล่น ไมน์คราฟต์ มา โอ้ ถ้าจำความได้เนี่ย ก็เล่นมาตั้งแต่ปี สองพัน สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด ได้แล้วมั้ง ใช่ใช่ใช่ เล่นมาตั้งแต่เด็กเลยนะ บอกเลยท่านผู้ชม ซึ่ง ก็ค่อนข้างที่จะมีประสบการณ์ในการเล่น ไมน์คราฟต์ ค่อนข้างเยอะเนาะ แต่ว่าในเรื่องของ mod เนี่ย ยามะจะไม่ค่อยอยากจะเล่น เล่นแบบวานิลานี่ก็สนุกแล้ว แต่ว่าพอสักพัก ยามะลองเปิดใจกับ mod ดูแล้ว ทุกคนเชื่อไหม ทำให้ยามะติดไปเลย <laughs> คือติด mod ไปเลยอะ เอะอะก็จะใช้ mod ใช้ mod อย่างเดียวเลยเนาะ คือแบบติด mod มาก แต่ ทุกคนโหวตให้ยามะเล่น mod ผี ซึ่งยามะขอถามก่อนว่า ถ้าให้ยามะเล่น mod แล้ว ห้ามให้ยามะทำอะไรบ้าง เออ ห้ามยามะทำอะไร เพื่อ จะได้แบบ ดูท้าทายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ขออย่าห้ามอะไรที่มันดูแบบ น่ากลัวน่ากลัวนะ คือแบบอะไรที่มันแบบหนักหนาเกินกว่าที่ยามะจะทำได้เนาะ เอาแบบ ที่คิดว่า ทุกคนคิดว่าแบบ เอ๊ะ basic basic แบบเนี้ย ยามะทำได้แน่นอน แต่แค่ห้ามอะไรที่มันดูแบบ โกงโกงเกินไป ดูแบบเกลียน ดูเกลียนเกินไปเนาะ อันนั้นห้ามได้เนาะ ไม่ผิด ไม่ผิด ยามะไม่ว่า แบบ เอ้ย ยามะดูแบบ โกงอ่ะ เออ มันอย่างงี้มันไม่แฟร์เลยนี่ อย่างงี้มันก็ง่ายเกินไปสิ อะไรเงี้ย ดูกินหมูเลยอย่างเงี้ย ดูแบบกรุบกริ่มกุ้มกิ่มเลยอย่างเงี้ยเนาะ ดังนั้นเนี่ยท่านผู้ชมสามารถบอกได้นะครับ บอกได้ บอกได้ ยามะก็จะได้แบบ อ๋อ โอเค อันนี้ผู้ชมห้ามนะ ห้ามลงมอดแบบนี้เข้ามานะ ถ้าลงแบบนี้มันก็หมดสนุกสิ อะไรอย่างเงี้ย เนาะ สามารถห้ามได้นะ บอกยามะได้ เพราะ คนเราเนาะ ถ้ากลัวผีสักอย่าง อะไรจะเหลี่ยมก็เหลี่ยมได้หมดนะเนาะ ยามะนี่พูดดักคอทุกคนไปเลยนะ ให้ ให้ทุกคนเนี่ยมาดักคอยามะนะ ว่าแบบ เฮ้ย อันนี้ห้ามนะ อันนั้นห้ามนะ จะได้แบบท้าทายหน่อยอะไรเงี้ย แต่ถ้าไหนทุกคนไม่ห้ามปุ๊บ ยามะก็จะทำนะ ดังนั้นคิดให้ดีนะว่าห้ามยามะทำอะไรบ้าง ส่วนใหญ่เนาะ ยามะจะบอกทุกอย่างในคลิปเนาะ ไม่ว่าอะไรก็ตามแต่ ยามะก็จะบอกลงในคลิปทั้งหมด ทุกคนก็จะได้แบบ อ๋อ โอเค จะได้ติดตาม จะได้คอยฟังเนาะว่า เอ้ย ข่าวสารการแจ้งเตือนอะไรต่างๆนานา ยามะจะพูดในคลิปทั้งหมดเนาะ จะไม่ค่อย โพสต์ลงชุมชนสักเท่าไหร่ เพราะว่าหนึ่งคือเป็นการ เป็นการยืนยันว่าทุกคนเนี่ยเข้ามาดูคลิปยามะจริงๆด้วยอย่างหนึ่งนะ เพื่อที่จะได้มั่นใจว่า อ๋อ โอเค ยามะพูดอย่างนี้แสดงว่าในใต้วิดีโอเนี่ยต้องตอบแบบไหน เพราะหนึ่งทำไมทุกคนยามะถึงพยายามให้ทุกคนดูคลิปยามะให้จบ เพราะยามะจะบอกทุกอย่างเนี่ยอยู่ในคลิป พูดในคลิปเลยนะ คือแบบดังนั้นเนี่ยถ้าใครฟังไม่จบหรือแบบ เกิดการแบบง่วงหนาวหาวนอนไปช่วงระหว่างทางขั้นระหว่างทาง ก็จะไม่รู้ข่าวสารเนาะต่างๆ ว่ายามะพูดอะไรไปบ้าง ว่ายามะบอกอะไร ยามะจะต้องการสื่ออะไรนู่นนี่นั่นเนาะ ก็จะไม่รู้ข่าว แล้วก็กลายเป็นว่า ทุกคนก็จะตอบไม่ถูก หรือพิมพ์ไม่ถูกว่าต้องพิมพ์ยังไงต่อ เนาะ ซึ่งยามะเนี่ย พยายามอยากจะผลิตคอนเทนต์ใหม่ๆเลยนะ อย่างเร็วๆล่าสุดนี้ ก็มีแผนกับเพื่อนเนาะที่เป็นยูทูบเบอร์ด้วยกันเนี่ยว่าจะ ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ cover เพลงเนาะ กับเพื่อนที่เป็นยูทูบเบอร์ด้วยกัน ซึ่งก็ลองคุยคุยกันแล้วล่ะว่าจะ ลองทำสักเพลงนึงก่อนได้ไหม นะพอดีเพื่อนยามะขอว่าแบบ อ่า ยามะมา cover เพลงกันไหม นี่นั่นยามะบอกโอเค แล้วจะ cover เพลงอะไรล่ะให้เขาเลือกเขาบอกว่า ยามะเลือกเองได้เลยเนาะ แต่ตามจริงเขาเสนอเพลงอันนี้มานะทุกคนเพลงคงคา ของพี่เอกวรินทร์น่ะอ่า ยามะนี่แบบอ๋อกุมขมับ เพลงคงคานี่ยากมาก เพราะหนึ่งคือ หนึ่งเลยนะประเด็นสำคัญเสียงผู้หญิงกับเสียงผู้ชายครับ แยกชัดเจนมาก แต่ถ้าพูดถึง แอล จี บี ที คิว เนี่ย อันนี้แยกไปต่างหากนะยามะจะไม่ไม่นับรวมเนาะคือแยกชายหญิงก่อนว่า เสียงผู้ชายกับเสียงผู้หญิงของยามะเนี่ยจะออกเป็นโทน ต่ำๆเนาะเสียงโทนต่ำ จมูกบูบี้หน่อย โทนต่ำไปเชิงกลางๆค่อนข้างสูง ดังนั้นเนี่ย ก็จะ เสียงก็จะไม่เหมือนผู้หญิงเนาะซึ่งผู้หญิงเนี่ยค่อนข้างเสียงแหลมสูง กลางไปแหลมสูง ก็จะทำให้การออกเสียงอักขระหรือการเอื้อนหรืออะไรต่างๆเนี่ย ค่อนข้างจะพิเศษกว่า เนาะ อย่างผู้ชายทำเสียงผู้หญิงได้เนี่ยอย่ามามองว่าเป็นพรสวรรค์เลยนะไม่ใช่พรแสวงนะพรสวรรค์เลยเพราะว่า มันทำให้เวลาร้องเพลงเนี่ยมันร้องเพลงได้ทั้งทั้งของผู้ชายและของผู้หญิงทุกคน ยามาถึงบอกว่าชื่นชมมากสำหรับคนที่เป็น แอล จี บี ที คิว หรือว่าเป็น แนวสาวๆหน่อยอย่างเงี้ย ยามาจะค่อนข้างชื่นชมว่าแบบคุณมีความสามารถมาก เพราะว่ามัน มันหาได้ยาก หาได้ยากมากท่านผู้ชมหาได้ยากมาก การที่เสียงผู้ชายเหมือนผู้หญิง หรือเสียงผู้หญิงเหมือนผู้ชายเนี่ยค่อนข้างเป็นพรสวรรค์เลยนะไม่ใช่พรแสวงด้วยพรสวรรค์เลย เพราะมันหาได้ยากยิ่งท่านผู้ชม หาได้ยากยิ่งมาก ดังนั้นเนี่ย ใครที่มีพรสวรรค์หรือพรแสวงแบบเสียงแบบนี้นะ ผม ผมบอกไว้เลยว่าน่าชื่นชมนะครับ ดังนั้นเนี่ย อย่าคิดท้อใจเลยเด็ดขาดนะครับ น่าชื่นชมจริงๆ น่าชื่นชมครับ ยามะเคยเจอคนกลุ่มหนึ่งเนาะ แบบ ด้วยความที่เสียงเขาไม่ค่อยเหมือนใครเนาะ ก็แบบกลัวเกรง โอ้ยกลัวมากตอนนั้นยามะจำได้เลย คือเขากลัวมากเลยครับ กลัวมากกลัวแบบ จะยังไงดีอะไรยังไงนู่นนี่นั่น คือแบบคิดวิตกกังวลไปมากมาย กลายกลายเป็นท้ายที่สุดคือเครียดมากเกินไปครับ เครียดลงกระเพาะเนาะ เลยทำให้สุขภาพไม่ค่อยดี ยามะก็เลยแบบ โอ้ ตายละ ช่วงนี้ทำไมคนเราเป็นแบบนี้เนี่ย อะไรเงี้ยเนาะ เพราะค่อนข้างที่จะมีปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับ วันนี้ใน ในโลกใบนี้เนาะ ในอิเซไกวะโลกใบนี้ เราจะไปต่างโลกกันด้วยอะไรดีท่านผู้ชม นี่เรามาในต่างโลกแล้วเนี่ย เราอยู่ในโลกไมน์คราฟต์เนี่ย เราอยู่ต่างโลก หวัดดีน้องเขียว จะเอตัวเอง ยินดีที่ได้พบกันใหม่ กันหน้าเจอกันใหม่ ปักท็อตให้สว่างไสวนะครับ จะได้ โอ้โห โอ้โห ต้องล้อมหน้าล้อมหลัง สวัสดีครับ อี ไอ ไอ ผมบอกเลยนะท่านผู้ชมว่า มันวันนี้เรื่อยๆเลยนะครับ วันนี้เรื่อยๆเลย บอกจริงๆว่าแบบเรื่อยๆจริงๆ วันนี้คือแบบ เน้นชิลๆเนาะ เน้นชิลๆสบายๆ เน้นสร้างบ้านสร้างพื้นฐานเนาะ ปรับปรุงพื้นที่อะไรต่างๆเนาะ เป็นเน้นชิลๆเรื่อยๆ นั่งฟังยามะบ่น นั่งพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องต่างๆเนาะ ก็จะไม่สั้นไม่ยาวเนาะ วันนี้คลิปอาจจะเรื่อยๆเนาะ อาจจะสัก ยี่สิบห้า นาทีหรือ สามสิบ นาที เดี๋ยวดูก่อนเนาะ เพราะว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยติดตามยามะไปพร้อมกันแบบอันนี้เลยนะ คือแบบพร้อมกันมากๆเลยอะ่ะ คือเน้น เน้นเดินไปด้วยกันเนาะ ไม่มีอัดมาตัดต่อล่วงหน้าแบบเหมือนช่วงหลายๆวันที่ผ่านมาเนาะ เพราะว่าหนึ่งคือยามาต้องการที่จะเช็ควิดีโอทุกวิดีโอด้วยว่าท่านผู้ชมเนี่ยได้ฟังได้ดูมากน้อยแค่ไหนเนาะ เพราะว่าต้องเช็คด้วย ต้องเช็คคอมเมนต์ เช็คการถูกใจ เช็คการดูอะไรต่างๆเนาะ ยัง ยังไงก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักแคสเตอร์รุ่นใหม่ๆอย่าง Yamashiro ช่องนี้ด้วยนะ ทุกคนติดตามฉันหน่อยนะ ติดตาม ซึ่งใน การ จัดการวิดีโอเนาะ ในช่องในการวิดีโอเนี่ยยามะที่บอกไปรอบแรกเนาะ ตอนแรกๆเลยว่า มันขึ้นชัดเจนมากว่า ผู้คนเนี่ยยังไม่ได้ติดตามยามะค่อนข้างที่จะ เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ อย่างน้อยเนาะกดไลค์เป็นกำลังใจหรือว่ากดติดตามไว้สักนิดนึงเนาะ ติดตามแล้วก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อดูคลิปวิดีโอใหม่ๆของยามะด้วยเนาะว่ายามะลงคลิปใหม่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ซึ่ง จะค่อนข้าง แตกต่างจากทุกทีเนาะเพราะว่ารอบนี้ยามะลองเช็คดูแล้วคนดูเยอะมาก แปลกตกใจเลยยามะตกใจมากคือจู่ๆคนดู ขึ้นมาอย่างเยอะเลยแต่ไม่ได้ติดตาม ยามะก็เลยสงสัยเอหรือคอนเทนต์เราไม่น่าสนใจมากพอหรือเปล่านะหรืออะไรอย่างนี้เนาะดังนั้นเนี่ย ท่านผู้ชมมาดูแล้ว แวะคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าอยากได้แบบไหนอยากให้ยามะเล่นเกมอะไร หรืออะไรต่างๆเนาะ ยามะค่อนข้างมีเกมหลายเกมอยู่นะใน Steam แต่ว่า อาจจะไม่เยอะเท่ากับคนอื่นๆหรือท่านอื่นๆเนาะแต่ก็ พอมีอยู่บ้างเนาะ ก็ลอง request request ขอมาได้ ขอมาได้นะขอมาได้ด้วย ยามะ อยากรู้ว่าท่านผู้ชมอยากดูคลิปเกมอะไรเกม Roblox ยามะก็มีนะเกม Roblox เกม เกมค่ายหลายๆค่ายเนี่ยก็มีอยู่ ไม่กี่ค่ายเนาะแต่ว่า ยามะมีอยู่ หลายเกมอยู่เนาะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวการบริหารเนาะ ดังนั้นเนี่ยถ้าอยากได้เกมแนวอื่นๆเนี่ยสามารถร้องขอได้นะครับ ร้องขอได้ยามะ ถ้ายามะมียามะก็จะทำให้เนาะ แต่ถ้ายามะไม่มีก็เดี๋ยวขอรอก่อนเนาะเพราะว่าต้องเก็บเงินทองเพื่อซื้อเกมนี้ก็จุกเหมือนกันนะท่านผู้ชม เพราะว่า ส่วนใหญ่เนาะก็อาจจะต้องลงทุนนิดนึงเนาะ อย่างคลิปที่แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์เป็นยูทูบเบอร์นะเป็นยูทูบเบอร์ ที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงและผู้ติดตามค่อนข้างเยอะ ก็ให้คำแนะนำกับยามะเนาะว่าแบบ เฮ้ย งอกคอนเทนต์งอกอะไรอย่างนี้เนาะก็ ค่อนข้างโอเคแล้วแต่อยู่ที่ว่าการตัดต่อภาพหรือการ ทำปกคลิปยังไม่ค่อยดูน่าสนใจเนาะ ยามะต้องขออภัยด้วยจริงๆเพราะว่ายามะเป็นมือใหม่ หนึ่งและสองคือไม่ใช่เพราะยามะเสียดายตังค์จึงไม่อยากจ้างตัดต่อ คนทำภาพปกหรือตัดต่อวิดีโอหรือทำคลิปในการเสนอคอนเทนต์ เปล่าเลยยามะแค่อยากลองทำด้วยตัวเองดูก่อน เพื่อให้เป็นฝีมือพอเป็น พอเป็นเบื้องต้นเนาะพอเวลาเราจะจ้างงานคนอื่น หรือเราจะให้คนอื่นมาช่วยงานเราเนี่ยเราก็จะได้รู้สึกถึงความรู้สึกของเขา ว่า เนี่ยผมทำผมก็เหนื่อยนะผมทำก็ต้องแบกรับอะไรหลายๆอย่าง ยามะต้องการเพื่อที่จะเข้าใจความรู้สึกของเขา แล้วก็เวลาจ้างงานก็จะได้ ให้เวลาเขาแล้วก็ให้เกียรติเขา ดังนั้นเนี่ยยามะเลยค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟและการให้เกียรติแก่ผู้อื่นเนาะดังนั้นเนี่ย ยามะเลยค่อนข้างที่จะขอลองทำเองก่อน รุ่งไม่รุ่งไม่ว่าเลยยามะไม่ซีเรียสเรื่องจะรุ่งไม่รุ่งจะดังไม่ดัง เพราะแค่มีคนดูเพียงแค่คนเดียวยามะก็ดีใจหาที่สุดมิได้แล้ว ดังนั้นเนี่ยก็เลยค่อนข้างที่จะ เอามาทดลองด้วยตัวเองก่อน ทำด้วยตัวเองตัดต่อด้วยตัวเองนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วเราถึงค่อยๆเริ่มจ้างเขาทีละงานสองงานเนาะ เพื่อเป็นการเริ่มต้นที่ดีของเขาด้วย ยามะจะไม่ค่อยอยากจะ จ้างคนที่ ทำมานานแล้วเนาะอยากจ้างคนมือใหม่ๆเพราะ หนึ่ง เขาจะได้หัดด้วยสองคือได้ประโยชน์ได้ประโยชน์ตรงที่ว่าเขาก็จะได้มีผลงานในการไปทำ portfolio หรือ ทำอื่นๆต่อยอดได้เนาะ ยามะค่อนข้างที่จะสนับสนุนคนรุ่นใหม่ๆคนที่จบมาใหม่ๆหรือทำใหม่ๆเพื่อที่จะได้ให้เขาเนี่ยได้ต่อยอดความรู้ที่มีอยู่แต่เดิม ให้สูงขึ้น เพื่อเป็นการทำอาชีพของเขาในอนาคตเนาะ นั้นยามะเลยค่อนข้างที่จะ ไปเน้นทางคนที่เขาเพิ่งมือใหม่หัดทำ เพื่อที่เขาจะได้ต่อยอดชีวิตในด้านต่างๆเนาะ ตอนนี้ยามะค่อนข้างถางเตียนโล่งเลยเนาะเตียนมาก วันนี้เราก็จะ ทำอะไรเรื่อยเปื่อยด้วยแล้วก็สร้างบ้านไปพลางๆด้วยเนาะอาจจะวางแค่โครงบ้านก่อนละกันเนาะ เพราะว่า ดูจากวิดีโอแล้วเนี่ยถ้าทำจนบ้านเสร็จน่าจะเป็นชั่วโมง เนาะ เพราะว่ายามาค่อนข้างที่จะ ทำหลายด้านเนาะ อาจจะสร้างเป็นไม่เล็กไม่ใหญ่มากเนาะเป็นกระต๊อบเป็น บ้านพอที่จะอยู่ได้ชั่วคราวไปก่อนอ่าไป นะเห็นไก่มา ยืนคอยแล้วอดใจไม่ไหวจริงๆที่จะให้ จากนั้นวันนี้เราจะสร้างบ้านด้วยหินฉนวนลึกหยาบเนาะ ยามะจะชอบสร้างบ้านด้วยหินฉนวนลึกหยาบตลอด เพราะว่า มันรู้สึก มีแล้วอุ่นใจเนาะ ปึ๊บปึ๊บ นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อุ้ย ก็ผิด นี่ ปึ๊บ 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 แล้วก็อีกรอบนึง เราก็จะได้แบบอิฐหินฉนวนลึก ผมชอบมากเลยอิฐหินฉนวนลึกเนี่ยค่อนข้างสวยท่านผู้ชม สวยมาก เวลาทำเนี่ยทำบ้านทีค่อนข้างสวย แต่มันก็ออกจะโซนแบบแนวแบล็คแบล็คหน่อยเนาะ ดำๆมืดๆ ทีมมืดนิดนึงเนาะ ดูเป็นคนคูลๆเนาะ อ่า บ้านเดี๋ยวนะ ห่าง ประมาณสักตรงนี้แล้วกันเนาะ หนึ่ง สอง สาม นี่เลย แล้วก็ ทำประตูด้วยหนึ่งบาท สองบานแล้วกัน หนึ่ง สอง ปึ๊บ หนึ่ง สอง สาม เอาแบบธรรมดาธรรมดาไปก่อนเนาะ อย่าเพิ่งใหญ่โตโมโหฐานเยอะ นี่เป็นเสาแล้วกัน นี่ หนึ่ง สอง สาม เป็นเสา หนึ่ง สอง สาม จะแคบไปเนี่ย สี่ ห้า แล้วกัน ปึ๊บ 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 วันนี้มาสร้างบ้านแบบ ธรรมดาก่อนเนาะ นี่อาจจะเป็นห้องอะไรก็ตามแต่เนาะ แล้วก็เสาตรงนี้ด้วย แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ด้วย เราต้องค่อยๆวางวางโครงบ้านเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวคำนวณพลาด แล้วก็อันนี้ก็เอียงมาหน่อยนึง ปึ๊บ ทำเป็นเสา เดี๋ยวต้องทำเพิ่มเนาะ อาจจะต้องขุดดินเพิ่ม มาทางนี้หน่อย ปึ๊บ เรามาตรงนี้ มาสร้างเสา ปึ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปึ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ปึ๊บ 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 อันนี้ก็ปิดไปเลยนะ โอเค พอดี แล้วก็ทำเสาตรงนี้ สร้างบ้านดูใหญ่เนาะ ดูใหญ่มากเลย ด้วยความที่ยามาเป็นพวกชอบ อันนี้ด้วยเนาะ สร้างบ้านใหญ่โตด้วย แล้วก็ คือสร้างบ้านใหญ่แต่ไม่ค่อยสวยหรอกท่านผู้ชม ไม่ค่อยสวย เพราะว่า เน้นใช้พื้นที่มากกว่า เน้นใช้พื้นที่มากกว่าที่จะ ไปเน้นทางด้านแบบ สวยงามเนาะ เพราะว่ายามาจะเป็นผู้เล่นแบบแนวสายแบบ ใช้พื้นที่ที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูนะ โอเค ตรงนี้เป็นประตู สิ่งแรกที่เราจะบ่งบอกถึงความเป็นประตูคือ บันได นี่ แค่นี้เราก็จะรู้แล้ว ตรงนี้คือจุดศูนย์รวมของบ้าน คือเป็นประตู ที่เหลือเดี๋ยวเราก็จะปูพื้นเนาะ แล้วก็ต้องถางดินเข้าไปเพิ่มอีกหน่อยนึง เพื่อสร้างเป็นอีกห้องนึงเนาะท่านผู้ชม ดังนั้นเนี่ย สำหรับวันนี้เนี่ย ยามะก็จะร่างโครงสร้างบ้านไว้ แค่นี้ก่อนเนาะ วันนี้ก็ขอตัดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับฟังในตอนนี้ ยังไงก็อย่าลืมมาร่วมก้าวเดินไปด้วยกันกับ Yamashiro เนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันนะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ วันนี้ก็บ๊ายบาย แล้วเจอกัน เย้